ร่างทรงโกงซีเกมส์เปิดเผยตัวแล้ว เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังเช่นเคยนะครับ จากเหตุการณ์ที่ ทีมแข่งทีมหญิงของซีเกมของเรานะครับ มีการจับได้ว่ามีการโกงเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ยอมรับแล้วก็แพ้ฟาวไปเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า tokyogurl ที่โดนจับได้เนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมรับว่าเขาทำแบบนี้จริงๆ แต่ล่าสุดนะครับก้องครับผมก้องที่ชื่อในวงการชื่อว่า cheerio ก้องcheerio เนี่ยออกมาโพสต์ขอโทษเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยอมรับผิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรงให้ tokyogurl จริงๆ อ้าวทีนี้แล้ว tokyogurl จะว่ายังไง อ้าวแต่ว่า ก้องเขาอะcheerio เขาเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้บอกว่าเขาโกงแค่ซีเกมนะครับ แต่เขายังเป็นร่างทรงให้ tokyogurl ในทุกแมตช์การแข่งขันของทุกแมตช์ที่ tokyogurl ลงแข่งขันเลย เขาออกมาขอโทษคือทุกคนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าเขาได้ทำความเสื่อมเสียให้กับประเทศไทย และก็เรียกว่า ชาวสตรีมมิ่งเกมทั้งหลายเนี่ยรู้สึกว่าเชิดชู tokyogurl ว่าทำไมเล่นเก่งขนาดนั้นจนดึงมาติดทีมชาติใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายแล้วคนที่อยู่เบื้องหลัง เขาเป็น คนอื่นก็คือก้องcheerio นั่นเองนะครับ <laughs> คือเราเห็นภาพชัดเจนเนาะเวลาตอนที่แข่งซีเกมที่ตามข่าวที่ออกมานะครับว่า พอเขาดึงก้องcheerio เข้ามาช่วยไม่ได้เนี่ยฟอร์มของ tokyogurl ก็คือทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีความสามารถครับ แต่ว่าดึงคนอื่นเข้ามาเล่น เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองในโลกโซเชียลให้ได้รับการยอมรับเป็นอินฟูเป็นไอดอลที่ได้รับการยอมรับ แต่ ความจริงเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากๆเลย แล้วก็ยังไม่ยอมรับตัวเองอีกด้วย ทำแล้วยอมรับและแก้ไขก็ยังพอ ให้อภัย แต่ต้องแก้ไขจริงๆจาก mindset และความคิดเนาะ แต่นี้ก็ยังไม่ยอมรับจน เจ้าตัวที่เป็นร่างทรงต้องทนไม่ไหวครับ ทนความกดดันไม่ไหว ก็ออกมา ยอมรับแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องมาคอยติดตามต่อไปว่า tokyogurl เนี่ยจะออกมาพูดว่าอะไร และเขาจะอยู่ในสังคมแบบไหน อยู่ยังไงได้บ้าง จะออกมายอมรับหรือจะแถต่อ คนในสังคมมันมีแบบนี้เยอะจริงๆครับ ใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือหลอกลวงคนอื่น ว่ากล่าวคนอื่นให้ไม่ดีให้ผิด เพื่อสร้างตัวตนให้ตัวเอง ได้รับการยอมรับ และภาพลักษณ์ที่ดี มันไม่ควรอย่างยิ่งเลย ส่วนก้องcheerio นะฮะ ไม่รู้ว่าไปคุยกันเบื้องหลังยังไงหลงเสน่ห์ มีการแบบว่า เขาเรียกว่า ถ้าพูดกันตามความจริงวัยรุ่นนะเนาะหรือว่าวัยไหนก็ตามเนี่ยเวลาโดนหลอกให้หลงเสน่ห์ อ่อยแล้วกันโดนอ่อยให้หลงเสน่ห์ให้มาหลงรักแล้วก็ช่วยทำสิ่งต่างๆที่ ที่ไม่ดีอ่ะ คือถ้าเกิดว่าทำให้กันด้วยเสน่หาและทำสิ่งดีๆให้กัน ไม่หวังผลตอบแทนอยากให้คนที่เรารัก มีความสุขและเจริญก้าวหน้าอันนั้นไม่ผิดครับแต่นี่มันเป็นการ ทำเพื่อคดโกงและสร้างภาพลักษณ์ที่เสื่อมเสียให้กับประเทศไทยและอีกหลายๆที่เยอะแยะมากมายเลยก็เป็นตัวอย่างที่แย่มากๆแล้วผมเชื่อว่ามันก็ยังมีการหลอกลวงแบบนี้ อีกหลายที่ไม่รู้นะ ว่า สตรีมมิ่งอีกหลายๆคนที่ฟอร์มดีๆเก่งๆเนี่ยยังทำแบบนี้อยู่หรือเปล่ามีคนที่มีใครเป็นร่างทรงแบบนี้ และแบบโด่งดังอยู่ณปัจจุบันหรือเปล่าไม่รู้จะพูดออกมาอีกหรือเปล่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการขุดคุยกันแน่ๆนะครับส่วนของ tokyogurl เนี่ย เราต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะออกมาพูดว่าอะไรส่วนก้องcheerioเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกมา live stream ขอโทษให้แบบเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอามาไลฟ์คู่กับ tokyogurl เลยไหมว่าเหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะอะไรจะพูดความจริงบ้างหรือว่าพูดเพื่อให้อยู่ในสังคมได้บ้างมันก็คงเป็นเรื่องที่เขาควรจะทำเนาะ แต่ใดๆ ความเสื่อมเสียตรงนี้มันภาพลักษณ์มันไม่ใช่แค่ระดับแบบ ประเทศไทยอย่างเดียวเนาะมันเป็นระดับ ภูมิภาคหรือ มันอาจจะเป็นระดับโลกเลยก็ได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทีมหญิงทุกคนที่อยู่ในทีม ROV ที่แข่งซีเกมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ผู้เสียหายต่างๆที่ไปแข่งขันเกมในทัวร์นาเมนต์อื่นๆแล้วไปพ่ายแพ้ tokyogurl มีการเสียประโยชน์ เสียนู่นนั่นนี่ยังไงสมมติว่าเขาควรจะได้ที่1แต่ไปแพ้ tokyogurl โดยที่โดนคดโกงเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีการจัดการอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าการยอมรับความผิดตรงนี้ของก้องcheerioจะโดนลงโทษยังไงบ้างและ tokyogurl จะโดนลงโทษอย่างไรบ้างแต่คิดว่าตอนนี้การลงโทษทางสังคมที่เป็นความจริงที่เปิดเผยขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนแล้วต่อให้ tokyogurl เนี่ย จะแถแก้ตัวไม่ยอมรับยืนยันคำพูดยังไง มันก็เอาชนะความจริงไม่ได้ทุกอย่างหรอกครับใช่ไหมครับทุกคนมันก็เป็น สิ่งที่ทุกคนน่าจะเห็นได้ชัดเนาะมันยังมีอีกหลายคนที่อยู่ในสังคมไม่ว่าจะเรื่องไหน ทำผิดมากแต่กล่าวโทษคนอื่นเพื่อปกป้องความผิดตัวเอง โดนจับได้ก็ไม่ยอมรับและก็แถแก้ตัวไปไม่จบไม่สิ้นทั้งที่หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ มันมีในสังคมเยอะเลยครับมันไม่ทำให้ตัวคุณเองมีความสุข ที่แท้จริงได้หรอกแล้วก็ไปสร้างความทุกข์ให้ผู้อื่น สาดโคลนสาดเสียเทเสียสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้คนอื่นสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอีกความสุขที่แท้จริงตัวตนคุณก็ไม่ได้รับ มันได้รับแค่ชื่อเสียงหน้าตาหรือการยอมรับแค่ชั่วครู่ชั่วคราวมันคุ้มกันหรือเปล่า ถ้าใครทำอยู่ก็ลองเตือนสติตัวเองดูนะครับก็ขอให้แก้ไขและปรับตัว mindset ปรับความคิดการกระทำและคำพูดให้ดีขึ้นอย่างเหมาะสมคำพูดดีไม่ดี ถูกใจใครไม่ถูกใจใครมันเลือกไม่ได้มันตอบไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอย่างแท้จริง ผลที่ได้มันก็คงจะดีอย่างที่ควรจะเป็นนะครับใครที่เป็นสายเกมนะครับแล้วก็เคยเจอประสบการณ์เกี่ยวกับ tokyogurl บ้างก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้แล้วก็เสนอความคิดเห็นกันได้เลยครับว่าการกระทำแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงและควรจะมีการแก้ไขหรือว่าตัดสินโทษยังไงก็สามารถมาแชร์ความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์อย่างสุภาพเลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง MP M ตัวแทนหมู่บ้านกันด้วยนะครับขอบคุณครับ